สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Turter Dev นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มา แนะนำหรือพาเขียนโค้ดอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเอ่อเกี่ยวกับ วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ผมก็ต้อง เอ่อไป เข้ากรมนะครับ หลังจากที่ ได้รับ ไปเกณฑ์ทหารมานะครับ แล้วก็จับได้ใบแดงนะครับผม วันนี้ ก็ผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ ผมใช้ชื่อเรื่องว่า ใบแดงเปลี่ยนชีวิตนะครับผม โดยผมจะมาเล่า ประสบการณ์นะครับ การจับใบแดงแล้วก็ เรื่องต่างๆนะครับ ในวัน ที่ผม ไปจับนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอต้องก็ต้องพูดถึง การเกณฑ์ทหารนะครับ การเกณฑ์ทหารซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายไทยทุกคนนะครับ ต้องต้องเจอนะครับเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารก็ ก็คือเมื่อเรา อายุ สิบเจ็ด บริบูรณ์หรือย่างเข้า สิบแปด ปีนะครับ ต้องไปขึ้นนะครับ ทะเบียนทหารใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อ อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ต้องไปรับหมายเรียกนะครับ เพื่อรับ ไปทำการนะครับ รายงานตัวแล้วก็เกณฑ์ทหารนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนการเกณฑ์เนี่ยก็เขาจะมีใบสดสามสิบห้าแล้วก็จะระบุวันมาให้เราใช่ไหมครับ เราก็ไปวันที่ เรา ได้นะครับ ตามวันนั้นๆนะครับ แล้วก็เดินไป ยังสถานที่ตรวจคัดเลือกนะครับ สำหรับใครที่แบบ ต้องการ ผ่อนผันอะไรเงี้ยก็หรือมีการเรียนต่อเนี่ยก็ต้องไป ติดต่อกับทางสถาบันนะครับ แล้วก็ให้ทางสถาบันทำเรื่อง ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารนะครับ โดยซึ่งผม ผมตัวผมนั้นอ่ะผ่อนผันมาทั้งหมด สี่ปีนะครับผม แล้วก็มาเกณฑ์เมื่อช่วงเมษาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวันที่ผมอัดเนี่ย เป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็แล้ววันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมผมก็ต้อง เอ่อเตรียมตัวนะครับ ที่จะเข้าไป เอ่ออยู่ในหน่วยฝึกนะครับ เตรียมไปฝึกทหารนะครับ หลังจากที่ผมจับ ได้ใบแดงนะครับผม ก็ซึ่ง ผมก็จะมาเล่านะครับวันวันที่ผม เอ่อประจับในวันนั้นนะครับ ก็ ก่อนอื่นก่อนก็ไปแบบศึกษา นะครับ ค้นคว้าแบบทุกอย่างเลยว่าเอ้ยต้องไปที่ไหน ต้องไปบนอะไรบ้างที่ไหนบ้าง ผมก็ ไปทำตามที่เขาบอกทุกอย่างนะครับ แต่ก็ ผลสุดท้ายไม่รอดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จับได้ใบแดงก็คือผมก็ไป ที่ที่หนึ่งนะครับที่ เขาว่าไม่โดนแน่เลยถ้าไปที่นี่นะครับ ก็ให้ไปทำตาม ที่เขาบอกนะครับ ผมก็ ตื่นแต่เช้านะครับ ไปกับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนพาไป แล้วก็ไปทำการเขาก็มีกระดาษใบหนึ่งมา แล้วก็บอกว่า ให้ไปเปิดดูที่บ้านนะ กลับไปเปิด ที่บ้านดูนะครับ อ่านที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กลับมาแล้วก็มาเปิด ดู หลังจากทำพิธีตรงนั้นเสร็จก็กลับมา เมื่อกลับมาปุ๊บนะครับ เอ่อเขาก็ให้ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลยว่าให้ทำอะไรบ้างก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ย ผมก็ทำตามทุกอย่างนะครับ โดยวันที่ผมไปเกณฑ์ก็คือวันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่เจ็ดเมษายนนะครับผมที่ผ่านมานะครับ ก็ไปวันที่เจ็ดเมษายนผมก็ตื่น แต่เช้าเลย เขาก็บอกว่า หลาย พี่ๆหลายคนก็บอกว่าเอ้ยก่อนออกจากบ้านห้ามคุยกับใครนะ ห้ามให้ใครทักนะ ผมก็ทำตามทุกอย่าง อ่าสุดท้ายผมก็ ตื่นตั้งแต่ตีสี่เลย อาบน้ำแต่งตัวขับรถออกมาเลย ตั้งแต่ตีสี่ คนเดียวทำการทำพิธีนู่นนี่นั่นอ่าตามที่มีคนบอกมานะครับ ก็ ทำเสร็จปุ๊บก็ขับรถออกมาคนเดียวนะครับ ขับมาเรื่อยๆจนถึงหน่วย นะครับที่เป็น คัดเลือกทหารนะครับ หน่วยคัดเลือกทหาร ก็ ผมก็ไปนั่งรอรอจน ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ก็จะมี แบบเป็นเหมือน ทหารนะครับที่ดูแลหน่วยเขาก็จะมาเรียกให้เข้าแถวนะครับ เข้าแถวเตรียมตัวเตรียมเอกสารนะครับ แล้วเขาก็จะแจ้ง ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ต้องดำเนินการอะไรยังไงบ้างนะครับ ปุ๊บเมื่อผ่านช่วงเจ็ดโมงไปเขาก็จะปล่อยอ่ะช่วงแปดโมงก็จะต้องเข้าแถวนะครับเคารพธงชาติก่อน หลังจากนั้นเขาก็จะดำเนินการ ต่างๆตามขั้นตอนเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะแบ่งจำพวกนะครับตำบลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ แต่ละวันก็จะมีแต่ละตำบลนะครับ เขาเรียกเข้ามาจับในวันนั้นนะครับ เข้ามาคัดเลือกในวันนั้น แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตำบลก็คือจะเป็นตำบลผ่อนผันนะครับ ซึ่งของผม ผมปุ๊บ เขาก็จะเรียกนะครับ เรียกตำบลแต่ละตำบลไปแล้วให้เข้าไปเพื่อรายงานตัวก่อน แล้วเขาก็จะมี พี่ๆทหารนะครับ มา เอาเทปกาวมาแปะแล้วก็เขียนหมายเลข ให้เรานะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปตรวจคัดเลือกนะครับ คัดตัวของผม เข้าไปเป็นตำบลที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่ก็เข้าไปปุ๊บก็เข้าไปนั่งรอ แล้วก็เข้าไปเตรียมตัวนะครับ ที่จะ วัด นะครับ เช็ค ขนาดรอบอกนะครับ ตรวจสภาพร่างกายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ไปนั่งรอ ก็ใช้เวลาไปประมาณเกือบครึ่งวันนะครับ กว่าจะเสร็จ นะครับ ก็หลังจากนั้นเมื่อตรวจเสร็จปุ๊บ ผมก็ได้เข้าไปวัดตัว เขาก็ให้ สูดหายใจเข้านะครับ แล้วก็หายใจออกเพื่อวัดรอบอกนะครับ แล้วก็วัดส่วนสูง เมื่อวัดส่วนสูงเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเขียนที่ข้อมือผมเลยว่า ว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอนึกแป๊บนึงนะครับ สมบูรณ์ดี รอจับฉลากอะไรเงี้ยครับ ก็ เออผมก็จะ ได้ข้อมือแล้วก็จะมี เขียนไว้ว่า รอจับฉลากนะครับผม ซึ่งวินาทีนั้นก็ผมก็อ่าโอเค รอ ไปรอจับฉลากนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเมื่อเขาตรวจคัดเลือกแต่ละ คนเสร็จนะครับ ก็จะมีกลุ่มผ่อนผันมานะครับ ขอทำการเรียกกลุ่มผ่อนผันต่อ นะครับ เรียกกลุ่มผ่อนผัน ไปเรื่อยๆ สักประมาณช่วง บ่ายสองนะครับ ผมก็ยังไม่ได้จับ จนมาถึงช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ กลุ่มผ่อนผันเสร็จปุ๊บ อ่าเขาก็จะเรียกทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านเข้าไป เพื่อเอ่อจับฉลากว่าตำบลไหนจะได้จับเป็นตำบลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับนะครับ ซึ่งของผม เมื่อผู้ใหญ่บ้านกำนันไปจับก็ได้เป็นตำบลที่หนึ่งนะครับ ที่ได้ จับ ใบดำใบแดงก่อนนะครับผม ซึ่งวินาทีนั้นผมก็เอาละ ไม่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเสียวๆเหมือนกัน เพราะว่า วันที่ผมไปอ่ะ จำนวนใบแดงและใบดำอ่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลย คือเยอะมาก นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด วันที่ผมเกณฑ์ใบดำ เจ็ด เจ็ดสิบเก้าใบแดงเจ็ดสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ ก็คือแบบเยอะมากนะครับ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลย ซึ่งผมก็เตรียมตัวเตรียมใจไปแล้ว ก็นั่งรอ จนถึงช่วงเวลานะครับ ที่เขาเรียกเข้าไป ก็คือ ตำบลที่หนึ่งเรียกเข้าไปในหอประชุมนะครับ ก็เข้าไปนั่งตามเก้าอี้ตามลำดับที่เขาจัดไว้ อ่าเมื่อเมื่อถึงเวลานะครับ ก็จะมีทาง ผู้ใหญ่นะครับ เขาก็จะมาชี้แจงการ เอ่อ ได้รับนะครับ ว่าสวัสดิการของทหารมีอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเตรียม เอ่อกองสลากขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการใส่โถให้ดูนะครับว่า เอ่อ ทหารบกกี่ใบนะครับ ทหารเรือพัดหนึ่ง พัดสองอะไรอย่างเงี้ยกี่ใบนะครับ แล้วก็ทหารอากาศกี่ใบอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลาพร้อมปุ๊บ เขาก็จะเรียกคนที่หนึ่งไปนะครับ ผมก็อยู่คนที่จำจำไม่ได้แล้วคนที่เท่าไหร่ แต่ก็อยู่ต้นๆเลยนะครับ คนที่หนึ่งไป จับก่อนผม จับไปปุ๊บ เปิดมาคนแรกดำนะครับ อ่า ต่อไปคนที่สอง จับมาอีกแดงนะครับ ดำแดง ดำแดงสลับไป จนมาถึงก่อนหน้าผมจะเป็นเพื่อนในหมู่บ้านนะครับ ไปจับปุ๊บ จับมาดำ อ่า ผมก็เอาละ ผมคิดในใจเลย ผมโดนแน่เลย ผมก็ไปจับ ผมก็ทำการหลับตาสวดอะไรต่างๆเลย ปุ๊บ พอล้วงเข้าไปปั๊บ ไอ้วินาทีที่ล้วงนะครับ ล้วงเข้าไปปุ๊บ มันจะมี ผม มันจะเรียกว่าเป็นความ มัน มันจะเรียกว่าไงดี เป็นความเชื่อหรือเป็น เป็นอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาพูดกันมาว่าถ้าล้วงเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหนึ่งใบโดดเข้ามา ของผมล้วงเข้าไปมันจะมีแบบโดดเข้ามาหนึ่งใบใช่ไหมครับ อัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ แต่เวลาผมจับปุ๊บ มันล้วงเข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะมีเด้งเข้ามาหนึ่งใบ แล้วก็ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งใบเข้ามา ผมก็ไปปุ๊บ ผมก็ปล่อยใบ ใบ ใบแรกนะครับ ซึ่งผมล้วง ล้วงเข้าไปเนี่ย มันจะมีใบหนึ่งเข้ามาในช่วง ช่วงแรกก่อน อ่า ดีดเข้ามา แล้วก็จะมีใบหนึ่งอยู่ตรงปลายนิ้ว ผมก็ปล่อยใบที่อยู่ปลายนิ้วออก แล้วก็หยิบ หยิบใบที่เข้ามือใบแรกมานะครับ แล้วก็เอายกมือขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปให้ทาง กรรมการตรวจเลือกนะครับ เขาประกาศ ซึ่งเมื่อเขาได้ประกาศนะครับ ผลประกาศก็คือ แดงทบหนึ่งพัดหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเขาก็จะหิ้วตัวผมเข้าไปทำการปั๊มลายนิ้วมือ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนไปทำประวัติต่างๆนะครับ ก็ซึ่งวินาทีนั้นผม ผมสตันไปเลยนะครับ แบบทุกอย่างมันตึงไปหมด แบบโหอื้อไม่ได้รับฟังอะไรเลยนะครับ ก็ขึ้นไปแบบเหมือนคนไร้วิญญาณอะแบบเดินตามขั้นตอนตามที่เขาพาไปนะครับ แต่ในใจผมเอาละผมคิดแล้วว่าจบแล้วทุกอย่างนะครับ ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนที่ผมจะมาเกณฑ์อ่ะผมขอเล่าก่อนว่าทำไมผมถึงต้อง ตั้งชื่อหัวข้อว่าใบแดงเปลี่ยนชีวิตนะครับ ก็คือผมนะครับได้ทำงานอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กำลังที่จะได้บรรจุเข้าเป็น พนักงานนะครับ โดยจะเป็นตำแหน่งโปรแกรมเมอร์นะครับ เป็น เดฟ นะครับ ในการพัฒนาระบบนะครับ ให้องค์กรนะครับ ซึ่งแบบ กำลัง กำลังรอรอนะครับ รอรอผล นะครับ ถ้าผมจับได้ใบดำก็จะได้ไปทำงานตรงนั้นเลย แล้วก็ ด้วยเป็นช่วงที่ทางบ้านผมนะครับ ที่ทุกคนเจอกันในทุกวันนี้ด้วยก็คือพิษของโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ ที่แบบ ต้องมีการล็อกดาวน์ มีการปิดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำให้ที่บ้านผม ขาดรายได้นะครับ ก็คือผมถ้าผมได้งานตรงนั้นก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้นะครับ ช่วย รายจ่ายต่างๆที่มีนะครับ แล้วก็จะได้เคลียร์ปัญหา หนี้ที่ผมมีอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนั้นแหละครับ คือทำให้ผมแบบ คิดเลยในช่วงที่จับได้แล้วก็ไปทำประวัติ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่เกิดอาการอะไรนะครับ จน ลงมา ลงมาปุ๊บ เจอเดินตามหาญาตินะครับ ตามหาป้า ตามหาแม่ ตามหาน้องนะครับ ก็ ไปเจอป้า แต่ก็อาการยังไม่ออก ผมก็เก็บอาการ เก็บอาการเลย พยายามแบบ เอิบให้เยอะที่สุดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นช่วงที่เสียดาย เสียดายมากๆเลยนะครับ จากที่ทุกอย่างแบบ แบบกำลังจะเดินหน้าต่อไปนะครับ จะได้ช่วย แบ่งเบาภาระครอบครัวนะครับ ก็ต้องแบบ เหมือนแบบหน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือเลยครับ แบบ ทำทำอะไรไม่ถูกจริงๆอ่ะ แบบทุกอย่างกำลังจะ ได้งานทำ ได้เงิน ได้แบ่งเบาครอบครัวในช่วง วิกฤตตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เรียบร้อยไปนะครับผม ก็ซึ่งหลังจากที่ รู้ผลนะครับ ก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านเสร็จปุ๊บผมก็ เหมือน ด้วยความที่แบบก็มี ทางหัวหน้านะครับ หัวหน้าที่ดูแลผม แล้วก็พี่ๆที่ทำงาน แล้วก็เพื่อนๆ ก็โทรมาว่าเป็นไงบ้างนะครับ หลังจาก ผมได้บอก พิมพ์ไปในกลุ่มไลน์ว่าผมโดนแล้วนะ ผมจับได้ใบแดง ทุกคนก็โทรมา ผมก็ ด้วยความผูกพัน นะครับ จากที่แบบผมทำงานตรงนั้นมา สองปี น่าจะสองปีเกือบสามปีได้ นะครับ ก็แบบผูกพันอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะได้ ไต่เต้าขึ้นไปอีก แต่ก็ มา มาพลาดตรงนี้ซะก่อนนะครับ ก็คือหลังจากนั้นผมก็เก็บกั้นน้ำตาไม่อยู่ก็ ร้องไห้มาตรง บ้านบ้านของลุงเลยไม่ไหว เพราะว่าแบบ ทุกอย่างมันกำลังจะไปไปได้ดีนะแต่ก็มาต้องมาแบบ พลิกผันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันก็ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ชีวิตผมแบบ อันนี้ผมไม่ได้ มาแบบว่าท้ออะไรนะครับ แต่ก็แบบเหมือนเล่าว่าทุกอย่างกำลังเดินไปได้สวย แล้วก็จะมีแบบ เรื่องบางเรื่องนะที่ต้องมาพลิก แล้วก็ จะไม่ได้ทำตามเป้าหมายอีกอ่า ก็ถือว่าแบบ นอยๆนะครับนอยๆรู้สึกเสียใจหน่อยหนึ่ง อ่าแล้วก็ด้วยการที่ผมแบบ มีงานที่ต้องรับเขียนโปรแกรมต่างๆนะมีคนติดต่อเข้ามาอะไรเยอะแยะมากมายก็ ทำให้ผมต้องยกเลิกนะครับยกเลิก การรับเขียนโปรแกรมไปก็รู้สึกเสียดายตรงนี้ทำให้ขาดรายได้ไปด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะ หลังจากที่ผมเคลียร์ปรับอารมณ์อะไรตัวเองเสร็จปุ๊บผมก็โอเค อ่าผมนอยไปอยู่วันหนึ่งเต็มๆเลยนะครับที่แบบ ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ทำเราโดนแล้วเหรอเราต้อง ไปจริงๆแล้วเหรออะไรเงี้ยก็ ก็รู้สึกนอยไปวันหนึ่งเต็มๆแต่พอวันต่อไปก็โอเค ยอมรับแล้วก็ ทำความเข้าใจว่าเอ้ย อ่าไป ไปเพื่อไปเอ่อไปช่วย ชาติอะไรเงี้ยชาติต้องการตัวไป อะไรเงี้ยครับก็คือต้อง ทำใจยอมรับมันนะครับแล้วก็ รอนะครับเพื่อที่จะไป เก็บของจากที่ที่ผมอยู่นะครับ จากบ้าน เช่าที่อยู่กับเพื่อนๆนะครับก็ คิดวางแผนเตรียมไปเก็บของ เดี๋ยวก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อผมไปเก็บของใช่ไหมครับไปเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านนะครับย้ายกลับบ้าน ซึ่งตอนแรกผมเรียนอยู่ที่ ม.ธัญบุรีนะครับ แล้วก็จบออกมา แล้วก็ อาศัยอยู่บ้านเช่านะครับเช่าบ้านกับเพื่อนๆนะครับในกลุ่ม แล้วก็ วันนั้นผมก็ไปเก็บของกลับมา กลับมาที่บ้านเสร็จปุ๊บวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับก็คือถ้า ตามกำหนดการปกติวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเขาก็จะให้ไปรายงานตัวใช่ไหมครับ อ่าผมก็ไปรายงานตัวซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดอีกหนึ่งอย่างก็คือ เขาประกาศนะครับเลื่อนนะครับ การเข้ารับราชการทหารนะครับ จากวันที่หนึ่ง พฤษภาคม นะครับ ตามกำหนดเดิมนะครับไปเป็นหนึ่งกรกฎาคมก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับที่ผมจะต้องไป ก็คือเลื่อนมาทั้งหมดสองเดือน แล้วผมก็เก็บของกลับ มาบ้านมาแบบทุกอย่างเลยนะครับซึ่งไม่มีของที่อยู่ตรงนู้นเลย ก็คือแบบทำให้ผมแบบ จากวันที่ยี่สิบเก้านั้นนะจนถึงวันเนี้ยผมก็ ว่างเลยนะครับแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็มี ลูกค้าขอบคุณ คนที่ติดต่องานนะครับมาให้เขียนโปรแกรม นะครับก็ ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระ ที่บ้านได้ส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ เนี่ยครับจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมที่จะเตรียมตัวเพื่อจะ ไป เข้า หน่วยนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภา เอ้ย หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะมี สำหรับการจับได้ใบแดงนะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับ เมื่อเราจับได้เราสามารถลดวันรับราชการได้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิด รูปให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์นะครับในการ ลดวันรับราชการซึ่งผม วุฒิที่ผมได้ยื่นไปก็คือป.ตรีนะครับ ป.ตรีก็คือจะเมื่อจับสลากนะครับได้ใบแดงก็จะเป็น ทหารนะครับหนึ่งปีแต่ถ้า ลองขอเนี่ยผมก็จะเป็นหกเดือนนะครับแต่ผมจับเลือกเลือกที่จะจับก็คือผมต้องเป็นหนึ่งปี นะครับผมสำหรับใครที่วุฒิมสามนะครับจับได้ก็จะเป็นสองปี ลองขอก็ เป็นสองปีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับมหก วุฒิมหกวุฒิปวชเนี่ยจับฉลากก็จะเป็นสองปีนะครับแล้วก็ ลองขอเป็นหนึ่งปีปวสปตรีก็หนึ่งปีนะครับจับได้ใบแดง ลองขอก็หกเดือน จบรอดอปีหนึ่งก็ เป็นหนึ่งปีหกเดือนนะครับถ้าจับได้ใบแดง แล้วก็ลองขอเป็นหนึ่งปี แล้วก็จบรอดอปีสองนะครับจับจับฉลากได้ใบแดงก็เป็นหนึ่งปีสมัครก็เป็นหกเดือนเหมือนปตรีนะครับส่วนใครที่เรียนรอดอ สามปีก็ไม่ต้องเข้าตรวจเลือกนะครับไม่ต้องมารับ การตรวจเลือกเป็นทหารนะครับซึ่งอันนี้เป็น ผมเอา เอารูปมามาจากเพจ Facebook นะครับขอให้เครดิตทาง หน่วยบัญชาการนะครับ รักษาดินแดนนะครับก็คือเพจ Facebook ของเขานะครับก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องเล่าเดี๋ยว ผมจะทำ เอ่อ เป็นตอนตอนตอนออกมาเรื่อยๆอีกนะครับเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเล่าที่ผมไปเจออะไรบ้างตั้งแต่วันที่ผมเข้าไปในค่ายนะครับหลังจากออกจากค่ายมานะครับว่า มี เรื่องอะไรบ้างแล้วผมก็จะมาเล่ามา บอก มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ